มาฮอดหน้าแล้วพี่น้องฝนตก กินข้าวกับตำบักม่วงพี่น้องเลย กินอิ่มละ หน้าซื่นกะเขียวเลยเนาะพี่น้องเนาะ นี่กับเบาเขียวเพิ่นดูดน้ำเข้า แล้วฝนก็ตก แต่ว่าน้ำก็แห้งแล้วพี่น้องเอ้ยน้ำพอ น้ำหนองแห้งแล้ว ก็ยังดีอยู่ว่าฝนมันตกมา ไผ่ไผ่ก็ หลังคากับพันมุงพี่น้องทาง กับฝนก็ตกหนาวหนาว ดูดได้ให้เดียวได้ให้แต่ให้เทิงครับน้ำแห้งก่อนให้พูนยัง ดูดบ่ได้พี่น้อง พอเขียวติดรถไถมันสิกลับแล้วบ่ มันอยู่บ่ได้พี่น้องมันหนาว น้ำดูดกับบ่มี น่าจะกลับละ หน้าเขาเจ้างามงามพี่น้องเอ้ยหน้าซึ้ง เออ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 โอ้ยจิ้งอยู่ให้ตำขาแม่นี่ลูก เพราะว่ามันอยู่ใกล้ภูเขาพี่น้องมันเย็นภูเขาปะเนี่ย หมอกพี่น้อง เหมือนอยู่ทะเลหมอกเลยบัดนี้ หมอกเลยพี่น้องฝนก็หยุดแน่หน่อยหนึ่งแล้ว ฝนก็เศร้าละแต่ว่าหมอกมันขึ้นบัดนี้ อายอายเย็นของผาพี่น้องฝนตก น้ำฝนมันถือกับอันดิ หินเนาะมันก็เป็นอายเย็นขึ้น เออว่าอายฝา อายภูเขาอายผา ผู้ชายเขาขึ้นหาดอกเพิ่งพี่น้องเขาขึ้นฮอดเทิงจอมเพิ่นพุ่นละพี่น้องเอ้ย คอยลงมาได้เห็นฮอดเมืองมหาไซพุ่น สูงเฮาเนี่ยเบิ่งคือว่าอาจจะบ่ได้สูงอาจจะไกลๆเนาะ แต่ว่าเฮาขึ้นไปนี่โอ้ย สูงแท้สูงว่า เลาะขึ้นเรียบขึ้นเขาขึ้นไปเขาอันเอาข้าวขึ้นกินเบิดมื้อเบิดคืนเลย เขาเอาข้าวเย็นขึ้นไป เวลาเขาสิอุ่นข้าวเขาก็ตัดไม้ไผ่แล้วเขาก็เอาข้าวเหนียวยัดยัดเข้าไปแล้วเขาก็เผาเอาน้ำเหยาะใส่กระเผาแล้วก็ มันก็เป็นคืออัน ข้าวห่อนึ่งเลยพี่น้องยินเขาเอาอยู่ได้ประมาณสามวันลงมา เอาข้าวแห้งขึ้นเพื่อก็เอาข้าวเจ้าขึ้นนำ เฮ็ดอัน เฮ็ดแบบอันหลามข้าวพี่น้องเอาข้าว ใส่ไม้ไผ่แล้วก็ขึ้นไป เผาไผ่ เถื่อก็มีหม้อน้อยอันหนึ่ง มีน้ำ ข้างบนน่ะก็มีบ่อนมีน้ำก็มีเลยพี่น้องมันเป็นน้ำหยาดเป็นน้ำถ้ำ ก็เขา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 เจ้าเว้าดอก น้ำกินก็มีอยู่เพิ่งภูเขา วันนี้ก็สิบสี่กุมภาพันธ์วาเลนไทน์เนาะพี่น้อง หลายๆคนก็อาจจะพาครอบครัวพาแฟนไปกินข้าวกินน้ำหมอกเต็มเลยพี่น้องบ่ฮอดทันห้านาทีเนาะพี่น้องบังแล้วผาหน่วยนี่ใกล้ๆนะพี่น้องหมอกค่ะแนมเบิ่งคือว่าพระฮอดว่าแล้วอยู่หลังคาเถียงหลังสีขาวๆนั่นเนาะพี่น้องหมอกมันลอยมาลอยปกคลุมฝนตกผัดอากาศเย็นหนาว
มึงยิงก็แขวอันนี้คนแขว
อื ม
เดี๋ยวนี้เลยแขวชี้แขวเริ่มนี่เด้อ
ท้องไร่ท้องนาบรรยากาศ
เด้อ
เย็นสบายพี่น้อง
ต้องชี้แขวเด้อแขวเป็นแม่งตามหาคนบ่งามเลยแขวก็บ่มี
คุมแล้วค่ะหน่วยนี้ คนน้อยนอนเด้อพี่น้อง <laughs> ขี่รถ <laughs> รถไถน้ำสั้นน้ำหัวอะไรโอ้ยโคตรเลยพี่ เอ้า ฝนกระตกแบบนี้ นอนรถไถ ธรรมศาสตร์พี่น้อง กำลังเมื่อ กำลังเมื่อ บอกพี่น้องแน่น้องก๊อฟกำลังเมื่อเฮือน เออเออไหนพี่น้อง ไอ้หนาวบ่โหล ฮะ ไอ้หนาวบ่ บ่บ่หนาวพัดห่มเฮ็ดสังค่ะ เออ บ่หนาวพัดห่มผ้า คันเฮาสิอยู่ต่อหน้าผัดพี่น้องน้ำมันบ่มีน้ำดุเสนาล่ะฝนตกก็เลย มีแห้งแน่ เข้าเลยซุ้มแน่ น้ำผลงามเด้อพี่น้องเอ้ยฝนตกแห้งๆให้ นี่ผัดเศร้าล่ะ มันงามน้ำผลมันสิออกเค็มๆ ผ่านป่าผ่านดง มากหัวหมานกำลังเป็น หมอนบนแก่แล้วก็มีบนกำลังเป็นก็มี กับ พับตาขมิบขมิบอยู่โอ้ยอายอีโอ้ย เอ้า เอ้า ฮะ พ่อเป็นไข่พระกระตูพ่อมันจอดรถ ฮะผลถึกหน้า จะ ส่งหล่อเลยเอ้ยอะไร เออฝนตกเสียอีกแล้ว เอ้า เอ้า
ยังไม่ถึงกดลูกแม่ก๊อฟ เรียกบดลูก
<laughs> เฮ้ ฝนตก กางกันกดอยู่พี่น้องเอ้ย น้องกันน้องกอบกันห่มอยู่อ้ายเอ้ยอะไรหัวล้านเอ้ยหัวล้านเอ้ย